ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ฝนตกครับทุกคน โอ้ ตกดินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ น้ำเต็มถังแล้ว แม่ก็หลังจากปัดกวาดบ้านแล้ว จะถูบ้านนะครับ จะถูบ้านต่อนะครับ หลังจากปัดกวาดบ้านแล้วนะ ฝนตกแต่จักโมงแม่เมื่อคืนนี่ไหม เจ้าฮูเมืออยู่บ่เมื่อคืน บ่ หลับเลยบ่ นี่ก็แม่แอดมานาครับ
ไก่เลยผมกำลัง
โอ้ เกือบ เกือบ เกือบเหยียบ เอา เจ้าคือเอาอันนี้กันไว้อยู่ มันเข้ามาได้ไง เออ อันนี้แม่แอดมานาครับ กำลังเก็บขี้ไก่อยู่ เอ้ย อันนี้ไปมาเลย
เราที่เราบ่ได้สนใจ เราเหยียบแค่อย่างเดียว
พ่อบ่ดิ พ่อบ่เหยียบเลย
เหยียบเพราะว่า
โอ้ นี่ขี้ไก่ ถูเฮือนถูซานนะครับ ฝนดีเนาะปีนี้เนาะ กล้วยอยู่หลังรถ บ่ได้ลงอยู่กล้วย มันบ่ทอข้าวต้ม บ่มีตองบ่ เออ เออ เอาไว้ก่อนก็ได้ มื้อใดก็ได้ไหม โอ้ แข็ง เออ ผมมันตกเนาะ
ลำบากเลย ตั้งเขาห่อให้ดอก
โอ้ มีเครือข่ายอยู่ เออ กว้าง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  เออ เออ มีเครือข่ายความเลยอยู่ เออ เอากล้วยไปให้เขาก็ได้ไหม
เขาห่อให้นะ
เสร็จที่ไก่แล้วเอาไปตากนะฮะ ว่าเราอยู่บ้าน ฮะ แต่ถ้าเจ้าแล้ว ผมเอาเงินให้ สั่งเลย สั่งเครือข่ายเจ้าเลย บ่
บ่ได้ห่อใส่กระดอกกระแด่เลยกล้วย
บ่
ใส่เขากัน
ใส่กล้วย ใส่ถั่วดำ ถั่วดำก็แซ่บอยู่นะ
ถั่วดำก็ต้องมา ถั่วดำแล้ว
เออ
ถั่วดำก็บ่ซื้อมานำเลย
เออ
เอาห่อให้ล้วนนี่เราก็ห่อธรรมดานะ
มื้อใดก็ได้แม่ บ่ฟ้าวดอก เดี๋ยวให้เงินแหน่เงินค่าห่อ
ต้มห่อเล็กๆ น้อยๆ ต้มน้อยๆ
เออ อ๋อ เขามีเครือข่ายอยู่ มีอยู่แม่นบ่ เครือข่ายเจ้าเขาห่อให้อยู่แม่นบ่ เขาห่อขายบ่เป็นเครือข่ายเจ้า
ห่อขายนี่กูยังซื้อมาให้มันซื้อ
อ๋อ
ต้มละ 5 บาท
โอ้ คนละ 5 บาทก็พอซื้อแล้ว
เออ เฮ็ดยาก ไปบอกเขา
เออ
พอดีมาแลงตลาดนัด มันเป็นห่อมาแลงตลาดนัด
เออ
ไปบอกเขาไว้แต่ยามมื้อแลงก็บ่ได้ใส่แล้วถั่วดำ
เออ เอาจัก 20 โคมเลยไหม 20 โคมก็ 100 หนึ่ง เออ แม่กำลังสายเขาครับ เอาไปสู่หมู่เพิ่นกินอยู่ทุ่งนาลุงพล เพิ่นก็ว่า โอ้ เฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า เลยเอากล้วยมาว่า เขาว่าเจ้าเฮ็ด
แต่บ่ค่อยมีเวลา
เออ เจ้าบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
ก็สิไปหาตอง หาฟืน หาหยังให้น้องหาบ่มีฟืน
เออ
หาปิดมาต้ม ต้มน้อยๆ ได้อยู่ จักหม้อหนึ่งมาหยังก็ได้อยู่
ครับ
หม้อหนึ่งมันก็ได้พอ 10 โคมเลยนะครับ
ฮะ
ต้องเอาหลายกว่านั้น ไปสู่หมู่กิน
เออ อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคน
อีกไก่บ่ได้แล้ว ยังไฟไหม้บ่เขา
เอาไฟเปิดได้เป็นห้องน้ำพี่พ่อบอก
ไฟอีกบ่อยู่ในหั้น
เออ เดี๋ยวไปดูกล้วยก่อน ต้องเอากล้วยลงมาไว้นะครับ กล้วยอยู่ท้ายรถ
กระรอกกระแดะอยู่นี่ก็พอ
โอ้ฝนตกครับเช้านี้ฮะตกดินเนาะ กล้วยมาจากทุ่งนาลุงพลฮะ แต่เอาให้ หมูเพิ่นห่อให้ ให้เพื่อนบ้านห่อให้ กล้วย
ซื้อมาบ่หั่นนี่
บ่อของลุงพลตัว
บ่ซื้อซื้อ
บ่ได้ซื้อเด้ของลุงพล เพิ่นว่าจะห่อข้าวต้มแซ่บ ก็เลยเอามาจะเอาไปให้บ้านที่เพิ่นห่อก็ได้แม่ให้เพิ่นห่อรถ บ้านที่เพิ่นห่อเอากล้วยเข้าไปให้เพิ่นรถเอากล้วยผมนี่ ไปเพิ่นห่อนี่ นะฮะฝนลง เอาก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคน
นี่เขาอยากรับรองไว้
อ๋อตกลงแม่จะห่อเองใช่ไหม สรุปแม่จะห่อเองนะครับวันนี้ว่างนะวันนี้ แม่จะห่อนะครับ บ่ว่างหรอกแต่ว่าเสียร้านเพิ่น ไปหามัน ตัดตองมานะครับ หนังไฟพอเลยนะครับ นี่ ไปใส่ ฮะ โอ้ไปถามว่าจะซื้อเรื่องหยัง
ตากฝนน้ำ